ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยพบว่า คนจนมีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนได้เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากในเขตชนบท และจากข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน กชช สองค ยังบ่งบอกว่ามีหมู่บ้านล้าหลัง หรือหมู่บ้านเร่งรัดพัฒนาอันดับหนึ่ง อยู่จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปด หมู่บ้าน กระทรวงมหาดไทยจึงกำหนดดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนขึ้น โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินงาน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือ กขคจ เป็นการสนับสนุนเงินทุนให้ระดับหมู่บ้าน แล้วมอบอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบให้องค์กรประชาชนในหมู่บ้าน เป็นผู้บริหารจัดการเงินทุนให้หมุนเวียนอยู่ในหมู่บ้านตลอดไป โดยสนับสนุนเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพแก่ครัวเรือนเป้าหมาย หมู่บ้านละ สองแสนแปดหมื่น บาท โดยไม่มีดอกเบี้ย และมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเป็นผู้ส่งเสริม สนับสนุน ตรวจสอบ และติดตามการดำเนินงาน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนให้มีประสิทธิภาพ
การดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนด้วยกรมการพัฒนาชุมชนมีภารกิจเกี่ยวกับการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชน โครงการหนึ่งนะคะที่ได้ลงมาดำเนินการในพื้นที่ก็คือการดำเนินงานโครงการกขคจนะคะในการส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะคะให้มีความมั่นคงและมีเสถียรภาพนะคะโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนของอำเภอบ้านไร่นะคะทั้งหมดมีเจ็ดสิบเอ็ดกองทุนกองทุนของหมู่บ้านทองหลางนะคะหมู่สองตำบลคอกควายเป็นอีกกองทุนหนึ่งนะคะเป็นเป้าหมายของปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะจะขับเคลื่อนให้เป็นกองทุนธรรมาภิบาลนะคะเป็นกองทุนที่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้นะคะในการพิจารณานะคะกองทุนการดำเนินงานดีเด่นโดยเราให้พัฒนากรนะคะในพื้นที่นะคะได้ติดตามแล้วก็ประเมินนะคะหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งนะตามตัวชี้วัดในการที่จะยกระดับการพัฒนาของกองทุนจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามหรือจากหนึ่งเป็นสามนะคะโดยเป้าปีนี้เราได้มีการคัดเลือกนะคะกองทุนดีเด่นในระดับจังหวัดนะคะอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะที่มีคณะกรรมการบริหารงานที่เข้มแข็งนะคะและก็การดำเนินงานของโครงการเป็นไปตามวัตถุประสงค์และก็สามารถบรรลุเป้าหมายได้นะคะสำหรับบทบาทพัฒนาการอำเภอนะคะก็เป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆนะคะพัฒนากรทีมคู่หูคู่คิดและก็เป็น ที่ปรึกษาให้แก่คณะกรรมการบริหารนะคะกองทุนในหมู่บ้านโครงการกขคจของเรานะคะ
ในส่วนของพนักงานกรนี้จะเป็น ผู้ประสานงานและเป็นผู้ ร่วมประชุม พิจารณาเงินโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับ ในทุกหมู่บ้านที่ตัวเองรับผิดชอบ ก็จะมีช่วยทางหมู่บ้านจัดประชุม แล้วก็ช่วยกันดูพิจารณาเรื่องระเบียบวาระของคณะกรรมการ ทะเบียนคุมลูกหนี้ ทะเบียนคุมสมาชิกของโครงการกขคจนะครับ เนื่องจากได้ลงมาร่วมกับทีมคู่หูคู่คิดนะครับ ติดตามการดำเนินงานของโครงการกขคจและกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับ ทั้งหมด สิบสาม โครงการนะครับ ในอำเภอบ้านไร่ ได้เสนอชื่อโครงการกขคจ หมู่ที่สองตำบลคอกควาย เป็นกขคจ ดีเด่นระดับอำเภอส่งไปที่จังหวัดนะครับ แล้วก็ได้รับคัดเลือกจากจังหวัดให้เป็นตัวแทนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนระดับจังหวัด
สำหรับการบริหารเงินกองทุนนี้ก็ ผมเป็นในฐานะเป็นประธานก็ดูแลการบริหารจัดการว่าเลือกคนที่มีฐานะด้อยที่สุดพิจารณาขึ้นมาขึ้นมาตามตามเงินที่เงินที่ช่วยเหลือมาให้ครอบครัวนี้จะช่วยเหลือเท่าไหร่อย่างนี้นะครับจนกระทั่งเงินจนหมด สองแสนแปดหมื่น บาทแล้วก็บริหารมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับก็มีเงินอยู่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอาศัยคณะกรรมการที่มีความเข้มแข็งคณะกรรมการมีความพร้อมนะครับบริหารจัดการ เงินตรงนี้มานะครับอีกอย่างหนึ่งก็ต้องอาศัยชาวบ้าน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีความจริงจังที่จะนำเงินส่วนนี้ไปพัฒนาอย่างจริงอย่างจังก่อให้เกิดผลรายได้เพิ่มขึ้นมาจนเท่าทุกวันนี้นะครับ
บ้านทองหลาง หมู่ที่สอง ตำบลคอกควาย อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ได้รับงบประมาณในการสนับสนุนการดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นเงินจำนวน สองแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งบ้านทองหลางมีครัวเรือนเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครัวเรือน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน บ้านทองหลาง หมู่ที่สอง ตำบลคอกควาย อำเภอบ้านไร่ ปัจจุบันมีเงินทุนสำหรับให้ครัวเรือนเป้าหมาย กู้ยืมเพื่อนำไปประกอบอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือน จำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
สวัสดีค่ะ ชื่อจารุณีสาราคำนะคะ ก็คือตอนนี้เปิดร้านขายน้ำอยู่ที่นี่นะคะ ได้ทราบข่าวว่ามีโครงการ สนับสนุนการประกอบอาชีพ โครงการกขกจลองไปสมัครดู ทีนี้ก็ได้เงินทุนมาก้อนหนึ่งค่ะ ได้นำมาประกอบอาชีพค่ะ ที่ประกอบอาชีพมานะคะส่วนมากก็คือรายได้ต่อวัน ก็วันละไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ แก้วค่ะ รายได้ก็ เจ็ดแปดร้อย ค่ะ ได้มาจุนเจือครอบครัวเพิ่มขึ้น ขอบคุณนะคะที่มีโครงการดีๆ มอบให้ค่ะ
ผม นายชัยพรคนทาครับ ก่อนหน้านี้ก็ทำไร่ข้าวโพดทำไร่ข้าวโพดก็รายได้ก็ไม่ค่อยจะดีครับ ก็ลองหันมาปลูกยางดู ปลูกยางตอนนี้ก็รายได้ก็ดีขึ้นครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีเงินซื้อปุ๋ยไม่อะไรก็ ปุ๋ยก็ไม่เพียงพอไอ้ตอนแรกก็ยืมมา หกพัน ก็มาซื้อปุ๋ย ซื้อปุ๋ยใส่ข้าวโพดมั่งใส่ยางบ้าง พอได้ปุ๋ยมามันก็รายได้ผลผลิตมันก็เพิ่มขึ้นครับ ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นครับ ก็ขอบคุณกองทุนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนที่มีเงินให้กู้ยืมเพื่อมาใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพ ก็ได้พัฒนาอาชีพพัฒนารายได้ให้ มีผลผลิตเพิ่มขึ้นขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อสมนึกอำนาจ เป็นเกษตรกร ทำไร่สำปะหลัง ทำไร่ปีหนึ่งได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมล่ะ ค่าไฟค่าน้ำค่ากับข้าวก็ไม่พอไม่พอในครอบครัวไง เลยกู้เงินขกจมา ทอผ้าซื้อด้าย ซื้อฝ้าย ซื้อไหมมาทำ มีรายได้ เดือนหนึ่งก็ได้สองผืน ผืนละสองสามพัน พอมีรายได้ <laughs> เพิ่มในครอบครัวค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจำนองภูมร เมื่อก่อนทำทำไร่รายได้ไม่เพียงพอกู้เงินขกจมาลงทุน ก็มาทำก๋วยเตี๋ยวเสริม ก็รายได้ก็พอได้ พออยู่ได้พอได้กินไปค่าน้ำค่าไฟก็ยังดี พอเลี้ยงตัวเองไป รายได้ก็สามพันสี่พันก็ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะ ก็คงเหลืออยู่สี่ร้อยห้าร้อย
ความยากจนของประชาชนชาวชนบทเป็นปัญหาสำคัญที่ทุกรัฐบาลมุ่งแก้ไขให้หมดไป กลไกสำคัญของการบริหารจัดการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนที่ขับเคลื่อน อาจไม่มีรูปแบบตายตัวในทุกประการ ขึ้นอยู่กับศักยภาพของแต่ละหมู่บ้าน การมีส่วนร่วมของประชากร ประชาชน และประชาชนในหมู่บ้าน เป้าหมายในการร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมรับผลประโยชน์ โดยมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เป็นผู้ส่งเสริม สนับสนุน ตรวจสอบ ติดตามการดำเนินงานกองทุน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ให้มีประสิทธิภาพเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ แก้ไขปัญหาความยากจน ที่มุ่งกระจายโอกาสให้คนยากจนในระดับครัวเรือน ในหมู่บ้าน เป้าหมาย มีเงินทุนในการประกอบอาชีพ เพื่อเพิ่มรายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนยากจนให้ดีขึ้น ตามเกณฑ์ความจำเป็นพื้นฐาน หรือ จปฐ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างยั่งยืน ต่อไป